ลูกค้าฟอร์ดนิยมแต่งอะไรมากที่สุดมาดูกัน รายการแรกนะคะเป็นเซ็ตกระจังหน้าสไตล์ Raptor ค่ะ ลูกค้านิยมแต่งมากที่สุดเลย ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกสีได้นะคะ มาพร้อมกับชุดไฟ 3 ดวงด้านหน้านี้ค่ะ มากันเลย รายการที่2นะคะ ตกแต่งเสริมความหล่อนะคะ ด้วยชุดครอบไฟหน้ามีทั้งครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ รายการที่ 3 ก็คือล้อแม็กของเราเป็นที่นิยมเลยเป็นล้อแม็ก Oasis ค่ะ ขอบ 20 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางโอตานิ ลายนี้ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ขาดไม่ได้เลย เบ้ามือจับประตูกันรอยขีดข่วน กันสาด4ชิ้น สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Ford Ranger นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ อยากแต่งสไตล์ไหน อยากแต่งสไตล์นี้หรือแต่งสไตล์คุณ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมที่เซลล์สายลุงด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ